ครับ สวัสดีครับผม What's good It's your boy OG BOBBY จากค่าย HYPE TRAIN นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับ Songtopia นะครับผมแฟนของ Songtopia นะครับผมก็อยากให้ไปติดตามผมด้วยนะครับผมชื่อ OG BOBBY จากค่าย HYPE TRAIN Let's go.
Hey, hey, O G, what they say like, hop out the whip, then bust out the click like. I get the chips with the dip, with the miss in the dish, I'ma eat out the bitch like. Pull out the whip, this ain't no makeshift, high end shit, I'ma flex it right.
เอ เค เอ เพื่อนตั้งมาให้ผมตอนที่ผมอยู่มัธยมที่อเมริกา ผมเรียนอยู่ สี่ ปีที่นู่น แล้วก็ สี่ ปีที่นู่นคือไม่มีใครชื่อบ๊อบบี้เลย เจ็ดร้อย แปดร้อย กว่าคนนะ สี่ ปีเข้าออกไม่มีใครชื่อบ๊อบบี้เลย อาจารย์หรือเด็กนักเรียนใครก็ได้ไม่มีเลย เลยเขาตั้งชื่อผมว่า OG BOBBY เพราะว่าบ๊อบบี้คนนั้นก็คือคนเดียวที่จำได้ที่สุด original อะไรครับถ้าถามว่าเล่นๆ ผมน่าจะเล่นๆ ตอนแบบ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นั่งฟรีสไตล์ฟรีสไตล์เคาะโต๊ะทำ beat แล้วก็ฟรีสไตล์กับเพื่อน แต่ถ้าถามว่าทำเพลงแบบอัดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นหลัง สองพันสิบแปดครับผมนั่นเพลงแรกที่ลองอัดกับเพื่อนดูหลังจากเพลงแรกคือไม่มีใครทำเพลงเลยนะ ก็คือทุกคนฟรีสไตล์ผมคือคนหนึ่งที่แบบว่ามีเพื่อนที่โชคดีที่แบบมีอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วมาช่วยผมอัด แล้วตอนนั้นผมยังไม่มั่นใจ แต่ว่าตอนทำมาเพื่อนติดใจ ซึ่งทำให้ผมติดใจไปด้วย ตอนนั้นผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่าจะแบบทำอะไรดี ตอนนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นที่แบบว่ากำลังหาอะไรทำอะเตะสเก็ตบอร์ดไปอะไรอย่างเงี้ยแรปมันเป็นสิ่งที่ใหม่ๆที่ไม่เคยทำแล้วก็แบบเห็นทุกคนติดใจไปด้วย ก็ติดใจตามไปด้วยครับผมใช่ครับ
I don't care, you can try to say the fuck shit all about me. I've been moving side
ไม่เหมือนเมืองไทยแน่นอนครับเมืองไทยจะ friendly แน่นอนที่นู่นมันจะแบบว่าต้องโชว์ด้วยหลักฐานว่าแบบเออ legit นะอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบจริงจังนะ ผ่านเพลงก็ได้ หรือมันอาจจะทาง first impression วิธีเราแบบเออโชว์เขา ผมว่าอเมริกามันมี originality ของเขาเมืองไทยก็ค่อยๆติดตามไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามสร้าง new trend ไปด้วยอีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็น drill jersey อะไรอย่างนี้เอ่อนอกจากนั้นไทยมันก็มีสไตล์ของเขาเองเหมือนกันนะ ที่ผมเห็นมา เหมือนแบบตั้งแต่ Rap is Now ตั้งแต่ Show Me the Money อะไรอย่างเงี้ยมัน culture hip hop ได้สูงมากไกลมาก แล้วก็ทุกคนเหมือนแบบว่าชอบฮิปฮอปมากขึ้นที่ประเทศไทย แล้วที่ผมเห็นมาก็คือเหมือนมันมีแบบไทยสไตล์มา เหมือนน้องที่เขาหาเองมันมีไทยสไตล์ครับผม เมื่อก่อนผมปล่อยเพลงน้อยมาก ปล่อยแบบแค่สองหรือสามแต่ว่าผมเป็นคนที่ โอ ซี ดี อยากให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หลังจากเพลงหนึ่งเพลงสองก็เหมือนกับว่าแบบเราลงหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วอะแล้วก็เปอร์เซ็นต์มันก็เริ่มมาตลอด มันไม่ได้ต้องร้อยก็ได้ แต่แบบมันเหมือนมันมันบวกไปเรื่อยๆ แฟนคลับจาก ห้าร้อย วิวจาก หนึ่งพัน เพลงต่อไปมันก็เริ่มพันสองพันสามพันมันค่อยๆขึ้นนะครับผมก็ติดใจไปเลยว่าแบบว่า เออชอบนะที่แบบยังมีคนแบบติดตามแล้วชอบไปด้วย ไม่ได้คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยทำไป มันเหมือนกับเป็นประตูที่ผมยังไม่เคยเปิดอะคือรู้ว่าทำได้อะเลยก็แบบเออทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
Man,
มองถ้าตัวพี่อยากได้น้องพี่ก็คงต้องมองมองถ้าน้องไม่ทงไม่
เพลงนี้มาไงเอ่อคือช่วงที่ VaanDa เขามาทำ Run the Town กับพี่กอล์ฟใช่ไหม แล้วก็ได้มาอยู่ที่นีโน่แทบเฮาส์นะครับผมที่ค่าย แล้วก็ได้เจอกัน จริงๆผมไม่รู้เขารู้จักผมด้วย เขาก็บอกชอบเพลงว่าที่เฮ้ยชอบเพลง เขาอยากเปิดเพลงมาให้ฟัง แล้วก็ก็เหมือนได้ดีลแลกเพลงกัน ผมทำเพลง Young Man กับเขา แล้วเขาต้องมาทำเพลงกับผมก็คือ BONG ทำ Young Man ไป Young Man ไปแล้ว ผมก็คิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยจะทำกับ VaanDa ยังไงใช่ไหมผมก็ไปทำการบ้านดูว่าเขาทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง จบที่ว่าแบบเขาไม่เคยทำโอสกูบอกเลยพี่โน่ขอโอสกูเพลงนี้ใส่ความไทยไทยหน่อยเพราะว่าแบบมันยิ่งใหญ่สำหรับผมคือแบบว่ามันแคมโบกับไทยแลนด์มันเป็นประเทศที่แบบเป็น neighbor อยู่แล้ว เลยอยากใส่แบบดนตรีไทยเสียงอะไรนู่นนี่บ้างความเขมรเข้าไปด้วย ก็ออกมาอย่างนี้ครับ ยังตื่นเต้นอยู่นะถึงจุดนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะไปไกลขนาดเนี้ยทุกวันนี้ก็ยังทัวร์ที่เขมรเหมือนเป็นบ้านที่สองเลยตอนเนี้ยก่อนไปถึงกำแพงเจอปั๊มป้าเขาเปิดบ้องลั่นลั่นเลยคือแบบเอาเรื่องมาก <laughs> มันพาเรา มันพาผมไปได้อินเตอร์ แล้วก็ moment หนึ่งที่แบบว่าจะเห็นว่าแบบทุกคนร้องเพลงผมได้อะไรอย่างเงี้ยจากแบบหลักพันตอนนี้เป็นหลักหมื่นร้องเพลง hook BONG คือแบบประทับใจมากครับ
I'm that hot shit, yeah, I won't slip. In my
เพลง Yeah ก็เป็นช่วงที่ค่ายผมได้ไปญี่ปุ่น หก วัน แล้วในระหว่างนั้นก็ไม่ได้แค่เที่ยวอย่างเดียวจะหา หางานทำไปด้วย ในระหว่างที่อยู่ตรงโน้นก็ได้มีหลายคนที่ผมคิดอยู่ว่าจะติดต่อที่โตเกียว แต่ว่า Awich คือคนหนึ่งที่ติดต่อกลับมา เจอครั้งแรกก็คือ first impression คือรู้เลยว่าเป็นแบบ boss เลย like yeah <laughs> like yeah ผมก็นึกเลยว่าแบบเออ yeah เพลงนี้โอเค boss shit ตอนอยู่ญี่ปุ่นได้ไปสตูดิโอ Red Bull ของ Red Bull เลย แล้วก็เขาให้มาแค่ สาม ชั่วโมง ถือเป็นน้อยแล้วก็ตอนนั้นผมหันไปบอกพี่โน่บอกว่าพี่โน่ do your thing จัด beat ไปเลย สิบ สิบห้าดี ยี่สิบ ขึ้นมา ผมก็นั่งเขียนของผม เขียนก็แป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ Awich เข้ามาแล้วก็มาจัดกันเลย คือเหมือนแบบว่าได้เพลงมาแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้รู้ว่า feel มันไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าไปทางไหนเราก็ค่อยๆเขียนไปเสร็จก็ประมาณไม่ถึงสามชั่วโมง เสร็จสองชั่วโมง หวังให้แค่สนุกก็พอ มันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไร lyric อะไรมากที่แบบต้องแบบจับตรงแต่แบบหลัก ๆ เลยก็อยากให้สนุกกับมันก็พอครับผมใช่
I'm that hot shit, yeah, I won't slip. In my cockpit, I'm on that go shit. When I talk shit, on the top list, you cannot lock this, cause I'm a lock pick.
Yeah, I'm the hot shit. All my shots hit. Watch my outfit. Watch the way I pop shit.
อยากกลับมาทำหลาย layer หลาย layer หมายความว่าที่ผมปล่อยไปออกสื่อไปแล้วก็คือเป็นเพลงที่ผมทุกคนน่าจะรู้ว่าผมทำได้ทางไหน แต่ถ้าเผื่อแบบสักวันผมทำอัลบั้มอะไรเงี้ยหลายเพลงอยากให้มีแบบหลาย layer ที่แบบว่าเออทำเพลงช้าได้ทำเพลงหลักได้ทำเพลงแบบนู้นอาจจะลูกทุ่ง maybe I don't know แต่แบบให้มีหลาย layer ไว้คือแบบว่าถ้าทำแนวเดียวได้มันก็โอเค แต่ถ้าทำหลายแบบได้ก็คือเก่งจริงอะ ครับผมก็ OG BOBBY นะครับผมจากค่าย HYPE TRAIN ติดต่อกันได้นะครับผมทาง YouTube Facebook Instagram แต่ก็ ไอ จี ผม OG BOBBY Warner O G B O B B Y W A R N E R นะครับผม search ใน Instagram ได้ Facebook ก็ได้นะครับผมสำหรับเพลงผมก็ all platforms Spotify Apple Music Joox เลื่อนไปนะครับผม all platforms ติดตามผมได้แล้วก็พี่ๆน้องๆใน HYPE TRAIN Official นะครับผม
I'm the yeah, yeah. I'm the yeah, yeah. She that yeah, yeah. That she that yeah, yeah. I'm the yeah, yeah.